สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องโอเชียน่า โอลั่ลล้าล่ะ เอ๊ะทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่า อ่านั่นแหละ ของกินนะคะ วันนี้จะมารีวิวของกิน แล้วก็ เราก็จะบอกแล้วกันเนาะข่าวดีคือเราจะมีคลิปรีวิว เครื่องเขียนเร็วๆนี้นะจ๊ะ ก็เป็นคลิปตัดต่อคลิปแรกที่จะตัดต่อนะจ๊ะ ก็ตัดต่อไปแล้วนะ อันนี้เป็น แต่ว่าวันนี้เราจะรีวิวของกิน อ่ะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้ว ให้ทายมันคืออะไร ติ๊งตอกติ๊งตอก ไม่ต้องคิดแหละบอกเลยดีกว่า เป็นชาบูน้ำดำนะคะ คือมันเป็นแบบที่มันจะมีถุงร้อนมาให้เนาะ ถุงน้ำความร้อน แล้วก็ให้เราใส่น้ำแล้วก็แบบเราก็สามารถกินได้เลย แค่เราต้องรอเนาะ อ่ะ ก่อนอื่นเลย คือมันมีเป็นหม่าล่าที่เขาฮิตกันมากๆ แต่ว่ามันเป็นแบบอันใหญ่แล้วก็แบบ เรารู้สึกแบบว่าก็อยากลองแต่มันแบบสองร้อยกว่ามันแพงมากที่ดอยเวานะ มันแบบ แล้วก็เราก็เจอนะ แต่ว่าอันนี้สี่สิบห้าบาทนะทุกคน อันนี้บอกไว้ก่อนสามารถไปซื้อกันได้ เราไปซื้อที่สวนตุง อ่ะ เข้าเรื่องหม่าล่าก่อน คือหม่าล่าเราก็อยากซื้อเว้ย แต่ว่า มันแพงแล้วก็ ไอ้แบบนี้ที่มันเป็นสี่สิบห้ามันก็มีหม่าล่า แต่มันแบบไม่ค่อยน่ากิน ก็เลยซื้อเป็นชาบูแทนละกัน อ่ะ เราก็จะมาทำให้ดูเนาะ แต่ว่าอันนี้คือดีมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าที่มันมีถุงน้ำความร้อน เราก็สามารถใช้น้ำธรรมดาได้เลย เราไม่จำเป็นต้องเอาไปเวฟ หรือว่าต้องเอาไปต้มนะคะ นั่นแหละ ดีๆ เขาก็จะมี อ่ะ เปิดเลยแล้วกันเนาะ <laughs> ก็จะมีช้อนส้อม อุ๊ย ช้อนส้อมนะคะ แล้วก็จะมีผัก แล้วก็จะมีเป็นน้ำมันเป็นซอสนะคะ แล้วก็จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเอง แล้วก็สูตรนี่เขามีเขียนไว้ตรงข้างซองนะคะ แล้วก็อันนี้นี่ก็จะแยกเป็นถ้วยเล็กถ้วยใหญ่นะ อ่า อันนี้คือถุงน้ำความร้อนนี่เองอยู่นี่นะคะ เออ ให้ดูยังไงวะ อ่า นี่ โอเค เห็นเนาะ อ่า ขั้นตอนแรกนะคะ เขาบอกว่า หนึ่ง แยกถ้วยด้านในออกนะคะ นี่คือถ้วยด้านในออก สอง ฉีกถุงพลาสติกที่หุ้มถุงความร้อน ไม่ใช่ถุงน้ำความร้อน ถุงความร้อนนะคะ อ่ะ ฉีกค่ะ อุ้ย ทำไมเราฉีกได้งี้จ๊ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ใช้เวลานิดหนึ่ง ได้แหละ ก็จะเป็นอย่างนี้แตนแตน แล้วก็มานะ วันนี้ถ่ายสถานที่ใหม่ถ่ายบ้านเชียงรายนะคะ สวยนิดนึง แต่คนนี้คนสวยกว่า <laughs> หลงตัวเองมากอะ แล้วก็ใส่ถุงน้ำความร้อน แล้วก็เติมน้ำให้ถึงขอบด้านล่าง อ๋อ นี่นะคะ ขอบด้านล่างก็คือถึงตรงนี้นะ เห็นไหมอะ นี่นี่ โอเค นี่นะจ๊ะน้ำ ไม่โฆษณาหรอก เพราะว่าไม่ ไม่ได้จ่ายนะจ๊ะ วาย ถึงยังอ่ะอุ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วอุ้ยอุ้ยอีกนิดนึงก็ได้ โอเคนะคะ ใส่เรียบร้อย แล้วก็ ถึงขอบด้านล่างแล้วก็แกะถุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและผักลงในนั้น อุ้ย อุ้ยช่วยด้วย พี่ตกใจมากแต่มันแต่มันไม่เป็นไรนะเร็วเร็วเราต้องรีบใส่นะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ฉันจะไม่ยอมเสียเงินสี่สิบห้าบาทฟรีๆหรอกนะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย ให้ใส่ลงไปในนี้เลยเหรอ ทำไมไม่บอกเราอ่ะ ใช่ไหม โอเค แล้วเราใส่ลงไป เนาะ ให้เราใส่ลงไปใช่ไหม อ่าแล้วก็ให้เราใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไปนะคะ อ่า โอ้ยไม่เคยทำเลยอ่ะ แล้วก็ให้เราใส่ผักเข้าไปโอ้ยโอ้ยเอาเยอะ กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากคุณพี่ นะคะ แล้วก็ให้เราแกะอันนี้อุ้ยดันแกะไม่ออกอ้า ทุกคนอ้าดูสภาพอุ้ยต้องเปิดเนี่ย เห็นไหมอะ เออโอเค ลงทุนมากทำไมเราไม่เปลี่ยนกล้องเออไม่เป็นไรมือเปื้อนนะคะขออภัย ที่โชว์ความโง่ <laughs> โอ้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  แล้วก็ให้เราปิดฝาเดี๋ยวใส่ซอสอีกนิด มันใส่ได้
อะไรจ้า
แป๊บนึงค่ะ อุ๊ยอร่อย แล้วก็ให้เราปิดรอทิ้งไว้นะจ๊ะ ถ้าได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมากินโชว์รสชาติเป็นยังไงเฮ้ยเธอแต่ซอสอร่อยมาก <laughs> เป็นการชิมซอสนะจ๊ะ เดี๋ยวรอเดือดเราก็จะมาเมาส์กันก่อนที่แบบเราไม่ได้ทำคลิปนานมากถามว่าเราอยากทำคลิปลง YouTube ไหมอยากแต่ว่า ปกติเราจะลงเครื่องเราได้เลยเพราะว่าเราแบบว่าใช้ YouTube เดียวกับแม่เนาะแต่ว่า ด้วยความที่แบบว่าพ่อเราเคลียร์เครื่องนะคะมันก็เลยทำให้แบบเรา แล้วพอเราจะโหลด YouTube มันโหลดไม่ได้มันต้องเข้าแบบบัญชีของพ่อแล้วแบบทำนู่น พอเข้ามันก็ทำไม่ได้ทุกคนมันโหลดไม่ได้เราไม่สามารถแก้ได้มันแบบเป็นแอปเหมือนที่แบบเราไม่สามารถกู้คืนได้ทุกคนนั่นแหละนะไม่ได้เจอกันนานเลย <laughs> เป็นอีกสาเหตุหนึ่งแล้วก็ขี้เกียจด้วยแต่ก็อยากทำคลิปมากเลยนะคะถึงแม้ผู้ติดตามจะน้อยแต่ว่า เราก็รักทุกคนนะคะจริงๆ อีกนิดนึง เดี๋ยวรอสักพักนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันจ้า ลืมบอกรอ ห้าถึงสิบ นาทีนะจ๊ะ และถึงจะได้ อืม ตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงแบบ ฟูๆไหม กลิ่นหอมมากทุกคนอยากให้ทุกคนได้กลิ่น ไปลอง สี่สิบห้า บาทต้องคุ้มแน่นอนเชื่อฉัน <laughs> นี้รอ หก นาทีแล้วนะคะ อือหือ เสียง ก็คือเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับที่เราไม่ได้ทำคลิปแล้วกันเนาะ ก็คือไม่ใช่สิ ทุกคนอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถบอกได้นะคะ ก็สามารถบอกได้แล้วก็เขาเรียกว่าไงวะ คอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือว่า ก็ส่วนใหญ่เพื่อนที่โรงเรียนเราจะดูนะคะ คลิปเรา อ๋อ มันแน่อยู่แล้ว อ่ะ ก็สามารถบอกกันได้นะคะ บอกกันมาเลยว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ไม่ยิ่งนะจ๊ะทักได้ แต่ว่าตัวจริงไม่เหมือนในรูปไง บางคนก็จะแบบอาจงงว่า เออ ใครวะ ใครวะ <laughs> นั่นแหละช่างมันนะคะ แต่ว่าตอนนี้หิวมากเลยอะ คือแบบ ไม่ได้กินมา กินข้าวเที่ยงเรากินวันนี้เรากินไวเรากินข้าวเที่ยงสิบโมงกว่าแล้ว แล้วก็กินผลไม้กินอะไรแค่นี้เราอิ่มมาก อิ่มแต่ว่าเราหิวด้วยไงแบบเราเพิ่งมากินตอนห้าโมงเนี่ย อืม นั่นแหละ เพิ่งกินตอนห้า ก็ไม่ได้กินเลยเนี่ย เพราะว่าวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะ วันที่ไม่รู้จะลงคลิปเมื่อไหร่ อาจจะลงคลิปวันนี้เลยก็ได้นะ ก็ เป็นวันที่ ที่เราไปรายงานตัวนะคะ เราจะเข้าทหกนั่นแหละ เทศบาลหก นครเชียงรายนะคะ ก็แบบเราจะเข้า อี พี นะคะทุกคน แล้วก็ เขาต้องให้เราสอบอีกอะ คือสอบวัดห้อง ซึ่งแบบฉันไม่อยากสอบแล้ว ก็เลยเศร้านิดนึง ก็หาอะไรกินให้มันแบบ ให้ฉันมีกำลังใจ แต่ก็ยังไม่แน่ใจเลยนะ เขาเดือนเมษานู่นมั้ง ถึงจะ สอบนั่นแหละ ยังไม่รู้เลยเพราะว่าโควิดสิบเก้านะคะ เราต้องขอบคุณโควิด แล้วก็ไม่ เรารู้สึกเราทั้งชอบ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ที่มีโควิดเนี่ย ข้อดีคือแบบ เขาเรียกว่ายังไงแบบว่า คือแบบถ้าสอบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบเข้าสำหรับพี่มสี่นะคะ ที่แบบ จะย้ายโรงเรียนเข้าต่อโรงเรียนอื่น หรือว่ามหนึ่งเนาะ อย่างเราที่ปหกกำลังจะเข้ามหนึ่งเนี่ย คือแบบมันอาจจะลดการสอบ อย่างโอ้ ลืมไปได้ยังไง โอเน็ตนี่ยังเลื่อนสอบ แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาไม่เลื่อน แต่เขาเลือกความสมัครใจของเด็กนักเรียนนะคะ ก็แบบ มันก็มีอะไรดีๆหลายอย่าง เพราะมันเลื่อนเลื่อนเลื่อนไง แล้วแบบดิฉันขี้เกียจเรียน <laughs> อ้าว ก็ดีอยู่ แต่บางครั้งเราก็เหงาแบบว่าถ้าสมมติปิดหรืออะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราเหงา เราไม่ได้เที่ยวอย่าง อย่างเช่นวันเนี้ยเป็นวันเด็ก เราไม่ได้เที่ยวไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าวันนี้เราไปสวนตุงแล้วก็เจอเจ้าตัวนี้นะคะ ก็เลยได้ทำคลิปให้ทุกคนนะคะ ตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย กี่นาที อีกหนึ่งนาทีนะคะทุกคน อ่ะเหมือนเป็นบ้าใช่เราเป็นบ้าเออ นั่นแหละค่ะ ไปรับชมกันเลยเราจะมากินโชว์นะคะ เกิดอาการเฟลมากคือตอนนี้มันถึงสิบนาทีแล้วเว้ยแต่เหมือนแบบว่าเราปิดฝาไม่สนิทหนึ่งแล้วก็แบบว่า เราแบบว่าเราใส่น้ำน้อยเกินไปอ่ะนี่คือแบบเราลืมไปว่ามันต้องถึง อีกนิดนึงอ่ะแล้วคือมันทำให้แบบสุกนิดคือมัน เหมือนทุกคนทำมาม่าถ้าทุกคนแบบใส่น้ำหรือน้ำมันยังแบบต้มไม่เดือดเงี้ย แล้วทุกคนทุกคนแบบกินเลยเงี้ยมันก็จะแข็งแข็งใช่ไหมใช่แล้วเรายังไม่ได้กินนะแต่ เราใช้ส้อมแล้วก็แบบอุ๊ยจะกินแล้วนะแบบว่ากำลังจะถ่ายคลิปแต่ว่า มันแบบ มันยังไงอะเส้นมันแบบนุ่มนิดเดียวเองมันแบบ เทียบกี่เปอร์เซ็นต์ดีวะ สมมุติสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ มันมันมาเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย มันนิ่มแค่สามเปอร์เซ็นต์เองนั่นแหละคือปัญหาเราก็เลยต้องทำใหม่ ไม่ได้ทำใหม่หรอกเราก็ต้องรอไปใหม่นะคะแล้วก็ปิดฝาให้แน่นแล้วก็ใส่น้ำให้เยอะกว่าเดิมนะคะแล้วก็ต้องรอต่อไป หิวแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปเตรียมไข่กันดีกว่าทุกคนคือเราแบบอยากกินให้มันได้อรรถรสเพิ่มขึ้นไม่รู้มันจะได้มันต้องทำได้สิปะไปกันค่ะไปดูตู้เย็น เดี๋ยวขอคิดชื่อช่องแป๊บนึงคิดชื่อคอนเทนต์นี้แป๊บเมื่อกี้ไปเอาไข่มานะคะ ที่ช่วง โมพาไป โมพาไปตู้เย็นนะคะ แต่ว่าเราไปเจอตรง ตู้กับข้าวเจริญมาก <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราก็ได้ไข่มาแล้วสองอัน จ้าปะละ เราก็ได้มาแล้วไม่เป็นไร แต่ว่าคลิปเมื่อกี้คือมันฮามากเพราะว่าเราว่า เราว่าท่านผู้ชมนะคะว่าตาถั่วแต่ว่าตัวเองดันตาถั่วแทน <laughs> แต่ไม่เป็นไรคลิปนั้นคือ เผลอลบไปแล้ว คือไม่ได้ลบนะแต่คือว่าเราถ่ายผิดแนวแล้วก็แบบพอตัดออกมามันแย่มากนั่นแหละนะคะ ทุกคนก็งงว่าเอาตัดเลยเหรอนี่ก็กำลังจะกินอยู่เลยทำไมตัดไว้ ไม่ต้องสงสัย ขี้เกียจยูโนขี้เกียจก็เลยรีบทำ เดี๋ยวรอคลิปนี้เสร็จก็จะนี่นะคะ เอ๊ะเมื่อไหร่มันจะเสร็จ สิบหกอีกเดี๋ยวขอแอบเปิดดูแป๊บนึง จะกินได้เลยไหมอ่ะ เออเออเออ ว้าวจะได้แล้วเราเชื่อว่างั้นนะ ได้เลยไหม ว้าวได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน <laughs> ขอจัดการแป๊บขั้นตอนใส่ไข่ อ่า เดี๋ยวให้ดูหน้าตาแป๊บนึง ว้าว น่ากินสุดๆไปเลย นั่งดีดิ ได้มาแล้วจ้า โอ้มือฉัน นี่นะคะ หน้าตาของเราในวันนี้ ว้าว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 อุ้ยทำไมมันโดนไอหรือเปล่า ทำไมกล้องกลายเป็นอย่างนี้ ว้ายน่ากิน แต่ทำไมในกล้องไม่เหมือนของจริงเลยวะ อ่า นี่อ่ะ อ่ะพอเหมือนอยู่แต่มันเออมันพึ่ง เพราะมันใส่ถุง ความร้อนเนาะ มันก็เลยแบบมีฟองนิดนึง แล้วก็แบบมันก็มีไอนั่นแหละนะคะ อ่ะ เราจะมาชิมกันเลยดีกว่า ตื่นเต้น แต่กลิ่นหอมมาก บอกจริง บอกเลยสิ เฮ้ย เส้นนุ่ม อ่ะ เส้นนุ่มมากจ้ะ เฮ้ย เส้นนุ่มมากเลยอ่ะ เฮ้ย น้ำก็อร่อย คือน้ำมันแบบ แต่เราว่าถ้าสั่งมาล่ามันก็น่าจะอร่อยกว่านี้ แต่ว่า เราสั่งมาดามาลาเพราะว่ามันไม่ค่อยน่าทานสักเท่าไหร่ แล้วก็อันเนี้ยมันแบบด้วยความที่น้ำดำเนาะไปผสมกับไข่ มันก็ยิ่งเพิ่มความอร่อย แล้วก็กินคู่กับผักจ้า อ๋อ ไม่ใช่ผักสิ แล้วตอนแรกมันสีเขียวนึกว่าผัก มันคือเห็ด ดูเห็ดในภาพโฆษณานะคะทุกคน เห็ดจริงๆเล็กมาก ถือว่าเป็นครั้งแรกที่โอไหม เราคิดว่ามันโอเคนะ แต่ว่า มันก็คุ้มกับราคา สี่สิบห้า บาท ถ้าสองร้อยอย่างเงี้ย มันก็ต้องถ้วยใหญ่ๆ แล้วก็แบบต้องได้เยอะไง แล้วอันนี้เราว่ามันไม่น้ำมันเยอะไปนะ น้ำมันมันไม่เยอะด้วยไง นั่นแหละนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า มันอร่อยจัง หู้ อร่อยนะคะ เราว่าเป็นครั้งแรกที่อร่อยแต่ว่า เรารู้ว่ามันจะมีแครอท มีอะไรนะ ลูกชิ้นมาให้ด้วยแต่ว่า นางไม่มีนะจ๊ะ เราก็ต้องไปเติมเอาเองนะ แต่เรา ในตู้เย็นเราไม่มีให้เติมจ้ะ เราก็เลยใส่ไข่ ใส่ไข่ไปอย่างเดียวเลย แต่ก็อร่อยมากเลยแล้ว เต็มสิบให้แปดละกัน อีกสองคะแนนก็คือ ไม่ได้ ด้วยความที่ขั้นตอนแล้วก็แบบทำไม่ค่อยถูกด้วย แล้วก็แบบ เออ เขาเรียกว่ายังไง คือแบบ เขาก็น่าจะบอกว่าเป็นภาพเพียงภาพโฆษณา แล้วก็แบบมันไม่ค่อยแบบ มันไม่เหมือนตามภาพไง เข้าใจไหม มันเป็นภาพโฆษณาที่แบบ มันต้องมีนู่นมีนี่ แล้วมันก็เลยแบบทำให้เราแบบ อาจจะเบื่อได้อย่างเงี้ย แต่ก็รสชาติอร่อยมากๆ แล้วก็แต่เราก็ให้แปดเต็มสิบนะจ๊ะ ครั้งหน้าอาจจะมีคลิปแก้ตัวให้นะ แบบอาจจะไปหาซื้อมาใหม่ ของดอยวาว ลงทุนใช้เงินตัวเองก็ได้ อืม หืม เมื่อกี้เรากินอะไรเข้าไป นึกว่ามันมีผักด้วย มันมีแต่เห็ด มันมีเห็ดอย่างเดียว จริงๆ ไม่เป็นไร มันก็อร่อยอ่ะ โอเค คำตอบคือคุ้ม แต่ว่า ก็อยากให้มันมี ให้มันมีตามในนี้มีสาหร่าย มี มีผักชี มีแครอท มีลูกชิ้นด้วย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงวันนี้นะคะ ก็บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปรีวิวนะคะ เตรียมรอดูได้เลย เห็นใครหรือเปล่า โอเค ช่างมัน <laughs> บ๊ายบาย ทุกคนเราจะไปได้ยังไง ได้ไหมเนี่ย โอ้ย โทรศัพท์ฉันจะพัง <laughs> เราจะไปได้ยังไง นี่เป็นการแบบกลับมาของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะจ๊ะ <laughs> เพราะช่วงนี้จะมีคลิปมาเพิ่มเรื่อยๆนะจ๊ะ ถ้าว่างจริงๆก็จะ โอ้โห ช่างมันไปก่อน อร่อยมากๆ ต้องไปลองนะคะ แบบควรเติมไส้กรอก หมู สไลด์ สาหร่ายอะไรไปเพิ่มมันจะดีมาก ดีสุดๆไปเลย แล้วก็ที่เราจะบอกว่าเป็นการกลับมาของเรา เราจะมีคลิปรีวิวให้นะคะ ที่เราบอกตั้งแต่ ต้นคลิปแล้วนะคะ งั้นบ๊ายบายค่ะ